สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแนนแล้วก็คุณแตงโมนะคะ จะส่งมอบรถ
ค่ะ
ISUZU DMAX นะคะ เครื่อง 2005 ปี 2015 นะคะ ก็อยากสอบถามความรู้สึกคุณแตงโมนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับรถคันนี้
ค่ะ ก็ ไปออกเป็นคันที่สองแล้วนะคะคันแรกก็เพิ่งออกไปเนาะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ค่ะ เดือนที่แล้วเนอะใช่ใช่
อันนี้ก็คันที่สองก็การบริการชอบการบริการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การสนใจลูกค้าค่ะ
ค่ะ
มีความสนใจลูกค้าดีนะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ มาเห็นสภาพรถเป็นยังไงบ้างคันนี้
ก็สภาพรถดีค่ะ แล้วก็มีการ ตกแต่งให้นิดหน่อยปรับโหลดอะไรนะคะอืม
ใช่โหลดนิดนึงสายซิ่งก็จะชอบโหลดหน้าโหลดหลังนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอาใจสายซิ่งนิดนึง
ใช่ค่ะ
ก็ สำหรับลูกค้าที่อยากเอารถที่นี่ฝากนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะออกรถที่นี่นะคะก็สามารถติดต่อที่เซลแนนได้นะคะก็พี่เซลล์เขาก็มีการบริการที่ดีค่ะมีการแนะนำสิ่งไหนที่ไม่ถูกหรือว่าไม่สวยหรืออะไรเงี้ยค่ะแนะนำดีมากค่ะ
ค่ะ ได้ ค่ะ ได้ค่ะ ก็วันนี้ขอให้น้องแตงโมได้รถคันนี้ไปนะคะ ขับขี่ปลอดภัยรวยๆเฮงๆนะคะจะได้เปิดบริษัทไวๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเฮงๆได้ค่ะเดี๋ยวเผื่ออันมีคันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะดีค่ะ ดีค่ะ